สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวพัฒนาสุขุสุคน มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้อง ปู่ขุนสิปล่อยลาวพัฒนาของปู่ขุนปล่อยต่อเด้อพี่น้องเด้อ ของแมวไปแล้วของแมวปล่อยไปแล้ว ของลูกแมวไปแล้วยังแต่แม่แมวแม่แมว บ่ทันเนี่ยบ่ทันเนี่ยมาจับอยู่ของแมวปล่อยสองรอบเด้ ตัวแม่ตัวแม่หมูยังบ่ทันมาอยู่ สิหา สิให้เขาจับเบิ่งอยู่จักสิมาบ่มาถ้าบ่มาก็ได้แต่ของปู่ขุนกับของลูกแมวเนาะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อวานนี่วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมา ของปู่ขุน เบิ่งย้อน เบิ่งย้อนหลังกันเนาะพี่น้องเว้าย้อนหลังกันเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ขุนนั่นเลขวินนั่นมี หนึ่งสอง เจ็ด แปดเก้า วิ่ง แปดวิ่งเก้าลูด แปดเก้า กลม เด่นแปดล่องเก้าเขาลุเขาเก้าพี่น้อง กะเลขวินเขาหนึ่งเก้าเขาสองโตเลยพี่น้องนะเขาหนึ่งเก้า จับคู่ก็มี หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแตกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวซ้ำร่องเขา หนึ่งเก้าแตก ตรงๆ แล้วก็ แปดเจ็ดแปดสอง แปดเก้าตัวกลม ตัวกลมหลุดพี่น้อง เขาวิ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะเขาวิ่งเก้า สี่ตัวกะ สามตัวกะหนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า สี่ตัวกะแปดสอง แปดเก้า แปดเจ็ดแปดเก้า ก็ แตก หนึ่งเก้าเนาะพี่น้องนะเอามือนี้มาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นของมืออื่น วัน ศุกร์มืออื่นของวันศุกร์พี่น้องมาของเป็นของวันศุกร์ มีตัวใดกะ มาเบิ่งกันพี่น้อง มีตัวใดแน่นะ มีกลุ่มมีไลน์แล้วเด้อพี่น้องเด้อเขามากลุ่มกะเดี๋ยวแอดไลน์สิให้ไปทั้ง สุดท้ายคลิปพุ่นละเบอร์เบอร์ไลน์เบอร์เขากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเบอร์แอดไลน์ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้อง เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลัก บนลาง บนลาง บนล่าง ศูนย์ เลขวิ่งศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขวิ่งมานี่พี่น้องเลขวิ่ง วิ่ง วิ่ง ศูนย์ วิ่งห้า ลูด ลูด ลูดห้าลูดศูนย์ซ้ำกันละพี่น้องเนาะบ่มีตัวเด่นเกินกันดอกรอบนี้ มันมาคู่กันคักโพดอ่า มันสิเป็นคู่กันนะพี่น้องนะ ลูดศูนย์ลูดห้าวิ่งลูดศูนย์ลูดห้า จับคู่ จับคู่ จับคู่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่แล้วก็ หนึ่งสี่ สองห้า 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 สองห้าแล้วก็ สามศูนย์ สามศูนย์ สี่ห้า สี่ห้า สามตัว สามตัว สามตัวสี่ศูนย์ สี่ ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ สี่ศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า ศูนย์ห้า แล้วก็ สี่ศูนย์ห้าสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าแล้วก็ สี่ศูนย์ห้าสองศูนย์ห้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เอาเขียนตัวกันไว้ก่อนพี่น้องกันตัวนี้ไว้ก่อน มีตัวกันด้วยพี่น้องเด้อลืมลืมลืมยับมันลืมตัวกัน ตัวกัน กันไว้ ศูนย์สองพี่น้องตัวกันเด้อนี่เด้อนี่กันไว้นี่ก่อนเออนี่ ขีดไว้ให้พี่น้องเห็นตัวกัน มีตัวกันอยู่พี่น้อง แล้วก็ ห้าศูนย์สอง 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 สี่ตัวมี สอง สี่ ศูนย์ ห้า เคยมีผู้คอมเมนต์ว่า ถ้าสองตัวก็ให้บ่ถูกอยู่ มาให้สามตัวสี่ตัวผู้ใดเป็นผู้เบิ่งเบิ่งยามใดว่าผู้ให้เลขบ่ถูกบ่นั่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันดอกแล้วแต่ ผู้มักผู้มักก็มีผู้บ่มักก็มีเนาะการผู้วางเลขวางเบอร์ก็ได้ ขออภัย พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อยามมันบ่เข้าก็มีเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเลขคำนวณ สอง ห้า ศูนย์ สี่ สองห้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์สี่ แล้วก็ เบอร์ add ไลน์กลุ่มพี่น้อง add ไลน์กลุ่ม ให้สิเข้ากลุ่มก็เข้ามาในเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ add ไลน์มาเบอร์นี้ add มาในไลน์เบอร์นี้ add ไลน์กลุ่ม หก หก เก้าสามสี่ สามสี่ เก้าแปดสอง แปด สอง สองสามแปด แปด ไล่ ปู่ขุน ปู่ขุนเดชอะไรพี่น้อง หรือว่าปู่ ตาขุนพระรวย ปู่ สมบังอะไรพี่น้องหลายสื่อหลายสื่อ บ่ให้ฟังบ่สื่อให้ฟังนี่ยาวพี่น้องละ เอาบาดนี้สิกลมสีเด่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ของวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดลาวพัฒนาของปู่ขุน ของตาขุนพระรวยนั่นล่ะพี่น้องทาง YouTube ก็ได้ เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักขันผู้จับให้บ่มักกะวินเอาเด้อพี่น้องเด้อมีหกตัวอยู่หั่นละ เขาวินให้มันเต็มเต็มเลยวินสองตัวสามตัวไปเลยพี่น้อง จัดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลข วินเลขตั้งหลักเลขเคียงก็มีศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าเลขวิน จับ วิ่งรูดศูนย์กับห้า จับคู่ศูนย์สี่ ล่อง ศูนย์ห้า กลม หนึ่งสี่ล่อง สองห้าล่อง สามศูนย์ก็มาล่อง สี่ห้าก็มาล่อง สามตัว สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า สองศูนย์ห้านี่ให้เป็นตัวกลมพี่น้องให้เป็นตัวเก่ง ห้าศูนย์สอง อันนี้ตัวกันได้พี่น้องนี่เด้อนี่ นี่ศูนย์สองนี่อยู่หน่อยๆอยู่ไกลๆหลีมูอยู่พี่ สามตัว สี่ตัวกะ จัดให้สองสี่ ศูนย์ห้า เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ บ่ว่าในกลุ่มหรือทาง YouTube ก็แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ทางกลุ่มเขากลุ่มฟรีเบอร์แอดไลน์ก็อยู่ใต้นั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดีโชคโชคมั่นๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เงินน้องท่องไหลอย่าเจ็บอย่าจน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้อง สุขูสุขคนครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข พอกันไหมสุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี